เล่น map Doors map ประตูเถื่อนกันนะ
วิรอด้วยที่มันกดไม่ได้อะ
วันนี้จะมาเล่น map Doors เออ เอ บักอ้าวมานี่หน่อย
อะไร วิ่ง
บักอ้าว
นะ
บักอ้าวตามมานะบักอ้าว
บักเอาอยู่ไหนก็ไม่รู้
บักก้าวบักเขียวมานี่
อ๋อแป๊บนึงนึงจัดที่
บักอ้าวตามเรามานะ
เอ้ยเอ้ยเอ้ยเพิ่งเปิดเอง
ไปห้องนักเรียนนะ ตามมาเดี๋ยวเข้าประตูพร้อมกัน
ตังแป๊บตังแป๊บตัง มาเข้าประตูไหนอยู่
เข้าประตูไป
เอาเฮ้ยมันมีคนมา
เอาออก
เอาเข้ามาเลยเข้ามาเลย
ไป ได้แล้วมาเล่นกับบักเอา
บักขำ <laughs> บักขำ ตอนนี้คันตุด
มา
ก็มีอะไรไม่รู้ เพิ่งฝนตกเองนะ
เปิดเสียงกัน เพิ่มอรรถรส อันนี้มันจะอรรถรสเกินไปวะ ไม่ได้เล่นนานแล้วด้วย
เออจริงไม่รู้ทาง
บักเอา ดู เราไว้นะ
เอ้ยตกใจหมด อันนี้บุกแบบ FBI
เพลงอย่างคุ้นอะตอนเด็กๆยังเล่นอะ ในป.3 อะ
แล้วไปแล้ว จำได้ว่าประตูเหลือไม่อยู่ไหนวะ กุญแจอยู่นะ
อ่ะ อยู่นี้
เอาเพิ่งรู้ มันเลยเล่นมานาน
บักเอามันไม่เคยเล่นทุกคนอย่าไปเชื่อมันมันโม้
เคยเล่นแล้วแต่กะ ไปไปไปต่อ ไปไหนอะ เปิดยังไงอะ
ไม่มีอะไม่มีของก็แค่คลิกคลิก
อุ้ยมีอันนี้มีอันนี้มีไฟแช็กไฟแช็ก
ไม่ได้กดไม่ได้มันเราใช้ไม่ได้
ใช้ไม่ได้เราเลยดิ
ตามมาตามมา ถ้าเกิดว่าไฟกระพริบ
เข้าตู้
เฮ้ย
ไปแล้วเข้าตู้แล้ว
เดี๋ยวแต่เดี๋ยวถ้าเกิดว่าไฟกระพริบให้กดเข้ามาตรงนี้
เออรู้แล้ว
แล้วมันจะมีตรงนี้นะได้กดเข้ามาแล้วก็เข้าตรงนี้
โอเคโอเค
แล้วก็ตอนซีกออกไปก็ให้ออกมา
โอเค โอเค
เดี๋ยวรอฟังคำสั่งนะ มีแค่ดินสอ
อุ้ยนี่เป็นห้องใหญ่
เดี๋ยวเดี๋ยวอย่าเดินนำดิเผื่
อุ้ยกุญแจ
อ
ไฟแช็กเฮ้ยอันนี้เก็บเหรียญได้เมื่อกี้
เออดีแล้วดีแล้วที่เก็บเหรียญได้
เราเก็บเหรียญแล้ว เก็บเหรียญ10 อันแล้ว20 อันเหรียญ
รอหน้าตู้
มันเดี๋ยวว่า
เดี๋ยว ถ้าจำได้เกิน ห้อง10ขึ้นไปถึงจะมีซีก
รอเลยดี
ตามมาตามมา หรือว่าโดนกลิชหรอก
ไฟก็มี
ห้องที่8
8 คน
ถ้าเกิดว่าห้องไหนมีตู้ให้ระวังไว้อยู่ข้างๆตู้ไว้ ตู้2อันขึ้นไป ห้อง 10
ที่นี่ไม่มีตู้
อุ้ย ห้องจะถล่มไหมเนี่ย เดี๋ยว
มีตู้แค่1บาน
เนี่ยประตู
อุ้ย
รอหน้าตู้ไว้
เช็คให้หน่อย
ไม่มีอะ เจอเทียน
อุ้ยตรงนี้
เจอเทียน
เอาเทียนมาเลย ตรงนี้มืดเลย
เข้าตู้ หาตู้ เข้าตู้อยู่ในนั้นไว้ ออก
ออกไงวะ ออก
เดินออกมา
ว่าอยู่ไหน
เดี๋ยวเดินกำลังไปหา เดี๋ยวกำลังเดิน แม่ตามมา
โอเค มันมืดจังเลย มืดตอนที่ว่าอุ้ย
เอ๊ะ ไม่ใช่
ไม่ใช่ อีกบานเฮ้ยรอด้วยดิมองไม่เห็นเลยเลย หนูเข้ามาเลย
อ๋อฝั่งนู้น ฝั่งนู้น
นั่นไงเจอแล้ว
นี่
อย่าหันมัน
ไม่ต้องหัน ถ้าเกิดว่าเราจะเห็นตัวนั้น
แต่ว่าเข้ามาในเขตเนี้ย หากุญแจ
หยิบกุญแจไปแป๊บนึง ขอคุยตรงนี้ก่อน เจอยา
หาของได้ ยาแก้ปวดอะ ขอไปเช็คอีกหนึ่งอันดิ
ไม่มี เราเอาไฟแช็กก็ได้
นั่นไงไฟเช็ค
ไหน
เมื่อกี้อยู่ใต้เก๊ะนี้เลย
มั่วเราเอาไม่ได้ ไฟแช็ก ไป
นี่ไงไฟเช็ค
อะไรมั่ว เห็นไหม
เนี่ยอยู่ตู้นี้เลย
ไม่ต้อง ถ้าเราเอาได้แล้วมันเอาไปตั้งนานแล้วอย่ามั่ว
เนี่ยไฟเช็คไฟเช็ค
อุ้ย
เนี่ยไฟเช็ค
เออ
อุ้ยได้กุญแจ
แล้วมีกุญแจมาแล้ว
เก็บไว้ก่อน ไป อุ้ยอันนี้น่ากลัวจัด คันจัด
เฮ้ย
อุ้ยตกใจ
โดนกลิช ไม่ใช่
ผิดห้องดู
เดี๋ยว
ตกใจหมด
ลองเข้าไปดิ
ห้องล่อเขาเรียกว่าห้องนี้ปะ
เราต้องไปถึงห้องที่50 ให้ได้
อุ้ย
เอ้ยสวยห้องนี้มาก็
อุ้ย
อุ้ย
จริง
เปิดห้องนี้ห้องนี้แหละ เดี๋ยว
ฮะ เจออะไรเนี่ย
เจอยาหยิบยาไปซะ
ไหนอ่ะ
ตอน ถึงประตูที่50ให้หยิบยานั้นมากินเลย
เอากินแล้ว
แล้วกินเพื่อ
ไม่รู้กดอะไรกิน
ถ้าเกิดว่าตายนี่ก็ช่วยไม่ได้นะ
อุ้ยได้เหรียญแล้ว มั้ง
ไป
อุ้ยเจอเหรียญ ไปแล้ว
ย่
ไหน
อฝั่งนู้น แล้วก็ขึ้น ไปไม่ได้
แสดงว่าตู้นี้ปะ มุดมันมุดมั้ง
เข้าตู้
เอาตู้นี้แหละ
รอ เออ ปุ๊บ เข้าทัน ออก วิ่งไปยังแสงที่มีประตู
มาแล้วมาแล้ว มารออยู่เนี่ย อุ้ยทำไมมันเป็นแบบนี้
ย่อ
ย่อ ขึ้น
ยังไงต้องไปให้ได้
จะเล่นดอสอง
ก้มลง ก้มลง อย่ามอง ก้มลง
ตัวอะไรวะ
โอ้โห
แล้วตรงนี้มีกุญแจต้องหากุญแจ
ใช่ มันต้องหากุญแจ เช็ค
ห้องนี้ไม่มีอะไรดู
ทาน เจอแต่เหรียญ เจอกุญแจแล้วบอกด้วย เช็คอีกห้องนึง
เจอเหรียญ
เจอกุญแจยัง
ไม่ เหรียญ
โอ้โห ไม่เจอ ต้องเจอแล้วล่ะ
ไม่เจอ ไม่เจอกุญแจ
หาเช็คอีกห้องนึง
ห้องนี้เช็คไปแล้วไม่มีอะไรเลย
ห้องนี้ก็เช็คไปแล้ว
อุ้ยตกใจกระโหลก กระโหลกใครก็ไม่รู้อะ
เช็คทุกห้อง ปิช ปิชโดนมันกัดหน้าเหรอ
ไม่ ใช่ใช่ใช่ นอนนิดเดียวเอง
ก็ต้องหันไปหามัน มันก็แค่จำสแกนอย่างเดียว
อ้าวทำไมเลือดลดอะ
ก็เราไม่ยอมหันไปหานะแล้วก็ยอมไม่ยอมหันไปหามาเอง
อันนี้ห้องสำรวจแล้ว มั้ง ใช่ใช่ห้องสำรวจแล้ว
เจอถ่านเจอถ่านตรงนี้ยังไงต้อง ไม่อยู่โอ้โห แล้วพลาดตรงไหนไหมหรอนั่นไงพลาดตรงนี้
หลบเพื่อน เราเห็นอุ้ยอุ้ยเราเห็นประตูหนึ่งที่อยู่ใกล้ฟิตอะ
คิดอะไร
เนี่ยห้องเนี้ย ห้องเนี้ยเลย
ก็ไปเช็ค
แต่ลืมเหรียญอะ
นั่นไงเจอแล้ว
ฮะ
นี่ไงมันอยู่นี้จำได้ตอนเด็กๆเคยเล่นอยู่นี่ไงไปวิ่งวิ่งวิ่ง
วิ่งวิ่งวิ่งไปไปไปเปิดประตูไปเปิดประตู คนน่ากลัว ประตูบานนี้คนน่ากลัว น่าจะเป็นผี ฟิช
กดเออ
ไป มา
รอดจากไอ้ตัวนี้ได้แล้ว
อุ้ย
เดี๋ยว
ห้องที่ไม่มีอะไรเลย
ไอ้นี้ ไม่เราแค่หลบ
ฮะ
ใช่เราแค่หลบสายตามันเฉยๆ
ห้องนี้เข้าไม่ได้
เออแล้วไปไหน
ตรงนี้ของสมบัติด้วย
เดี๋ยวนะไปส่องสมบัติก่อน ไม่ได้เอาไม่ได้ไป อย่าวิ่งนำหน้าดิ เมื่อกี้
โอ้ย
27
ว้าว
ต้องเป็น28 ดิ
ตาย ตายแล้ว
ต้องใช้30 Robux
จริงเหรอ
เออ เดี๋ยวรอแป๊บนึง เอาเฮ้ย โอ้แล้วมาตายอะไรตรงนี้เนี่ยโอ้โห
เจอตัวนั้นน่ะ
บอกว่าอย่าพึ่งก่อนบอกว่าอย่าเดินนำหน้าก็ไม่ฟัง
ใครคลิปวันหน้าเล่นเดียวไหมเล่นเรียว
ไม่กูปาไปเลย โอ้ บอกแล้วไม่ฟัง อันนี้ช่วยไม่ได้นะ
ได้กุญแจแล้วนะ
ห้อง28นะ มา นี่ก็ตามหลอกหลอนอยู่วิญญาณ
ใคร
วิญญาณบักอาวนี่แหละ
ไหนด้านหลังนะ
นี่
<laughs> วิญญาณแบบอา เฮ้
เอาได้ไฟแช็ก
โอ้ยไฟแช็กเหรอ
สวย
กระเป๋านายมีอะไรบ้าง ไม่มี โอ้ยอีกนาน
รอนะ นี่ประตูที่30ใช่ไหม
อืม
31
ก็น่าไฟลุกอะ
โอ้โห อันนี้โคตรคิดถึง
อันนี้ง่ายอันโคตรง่าย
เฮ้ย ได้ไงวะ เอ้า มาจากไหน เอ้า ตายเฉย ผมก็ขอจบเพียงเท่านี้นะครับ ด้วยการ jump scare บ๊ายบายนะคะ